วัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกม Minecraft นะคะ แบบยังไงดี อย่างนี้ดีกว่า Minecraft โกงนะคะ ก็จะมาเล่น เล่น เล่นให้ดูกันเลย ร้อยมันโหลดก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวให้เราตัดต่อกันเลยดีกว่า โอเคนะคะ เรา เลือกโลกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเอา เราเล่นไปแล้วนี่นะ มาแกะที่เราดาวน์โหลดอะ มันหายไปไหน ไหนฟ้า เป็นเหมือนมันจะเป็นเกาะลอยฟ้า มันมันเป็นเกาะลอยฟ้า เดี๋ยวกัน
สุขภาพจิตของคุณแข็งแรงมาก
อืม
ออกกำลังกายในการร้องเพลงไว้เป็นประจำ
ช่างมัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคีย์ของคุณที่คุณกำลัง
เฮ้ย
ต้นฉบับของ
ไม่ได้
ด้วยเนี่ย
เราเข้าอันนี้ดีกว่าเรารู้แล้วจะเข้าอันนี้พูดกันได้นะคะ แต่ไม่รู้จะพูดได้
แล้วก็คุณในด้านของการร้อง
นี่ไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นมินิเกมของเราได้ไหม ถ้าเล่นได้ก็นี่แบบดีมาก ดีมากดีมากดีมาก ดีมากดีมากดีมาก อืม โอเค เอาอะไรดี นี่ไหม ตกลง เอ้า อะไร ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ เอาของญี่ปุ่นได้ไหมเนี่ย เออ เออ โอ้ย ไทยมาเร็วนะ ไม่ได้ก็ เอาเข้ามาแล้วล่ะ ไม่ได้อีก ไม่ได้อีก เกิดปัญหาใช่ไหมเนี่ยฮะ มันเกิดปัญหาใช่ไหม อาจจะต้องลงบัญชีหรือว่าอะไรสักอย่าง ไม่แน่ ไม่แน่
แบบนี้ต้องหยอดแบบ
ไม่แน่ ไม่ได้นะมันต้องใส่รหัส มันน่าจะให้เราไอ้นี่ปะ
บางกรอบอย่างนี้
ไม่แน่ หมูมาแล้วคืออะไร เดี๋ยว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 
ขนาดก้น
เล่นไม่ได้แล้ว
หนักกว่า
นี่นี่
ธรรมดายิ่งละเลยก้นสครับเอ็กซ์ตร้าแคร์
เวอร์ชันมาของ คืออะไรเห อ
สกัดเอ็กซ์ตร้าแคร์
อยากรู้มาก มันเล่นอันไหนกัน
ใหม่
มันเล่นอะไรกัน ฮะ ต้องดาวน์โหลดอันไหนบอกมาสิ เฮ้ย กันนี่ไงเราเปิดแล้วไงเนี่ย ฮะ ก็เราเปิดแล้วอะ มันไม่มันไม่ได้เลยเนี่ย เปิดแล้วนี่ เอ้า เออ <laughs> มันเล่น Minecraft โอเค เออมันนี่เกิด เอ้ยไม่ใช่กระโดดเราไม่ได้เข้า เราไม่ได้เข้านะคะ ออก เราไม่ได้เข้า แล้วก็ออก
สร้างสรรค์เมนูให้อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครด้วยนมข้นจืด
เอ๊ะ อืมรู้สึกว่าเกาะลอยฟ้ามัน เออไม่ได้ มันไม่มี Wi-Fi Wi-Fi
ตลอดหนึ่งร้อยปีเคลล็อก
อืม เอาชีวิตรอดเกาะลอยกัน อืมมันจะเป็นยังไง มาลองดู น้องเรานอน สวัสดี ยิ้มเลย ยิ้มให้ฉันทำไมอะน้อง เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อเราจะเห็นปุ่มแล้วนะ โอ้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  เดี๋ยวนะ อย่าตกเชียวล่ะ ตึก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  โอเคฮะ ปักท็อตบริเวณรอบบ้าน เพื่อทำก่อน
คุณค่าน้ำนมฮอกไกโด คุณภาพดีจากญี่ปุ่นส่งมอบให้ผิวคุณแล้วค่ะ
ฮะ วางไม่ได้อีก
ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริฮอกไกโดมิลค์ซีรีส์สูตร Softening Lavender
ใจฉัน
อาบครีมนมนุ่ม หอม ชุ่มชื้นอีกระดับ ด้วยโปรตีนน้ำนมฮอกไกโด ให้ผิวนุ่มขึ้น
โอเค
เนียนขึ้น เติมนมฮอกไกโดให้ผิวนุ่ม อาบโชกุบุสึค่ะ
แป๊บนะคะ มันกระตุกเรา ขอตัดคลิปก่อน เฮ้ย เอา เอาค่ะแล้วก็ได้ทำการ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเหมือนเกาะอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไปเอากล่องนะคะ แล้วเราก็ได้เจ้าตัวนี้มา อืม นี่เกิดเราได้แตงโมแล้วก็เมล็ดอะไรไม่รู้ แล้วก็ได้เหล็กมาค่ะสามก้อน มีแค่นี้ล่ะ จุ๊บจุ๊บเอา เค โอเค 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 เรารู้แล้วเราจะทำอะไรกันแล้ว ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อเป็นเจ้านายค่ะ เออป้าเป็นแม่บ้านที่บ้านของแก เอาเหรอ แล้วป้าก็เป็นคนดูแลแกมาตั้ง
อืม
ยี่สิบปีแล้วค่ะป้าดูแลแกมาตั้งแต่ปี
ก็ก็คลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อติดตาม คลิป ใหม่ๆ ด้วยนะคะ อืม
ตอนถ่ายคลิปเหรอคะป้า
บ๊ายบาย